ผีขาดทุนยับ เวสต์แฮม ปิดดีลแฮร์รี่แม็กไกวร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ เขาบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับ manchesterunited ในการเซ็นสัญญาคว้านะคะแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษนะคะ ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์นะคะ อันนี้คือตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะคะ สื่อดังในอังกฤษนะ ราคานี้ถือว่าทีมปีศาจแดงนะคะ เขาขาดทุนยับเลยค่ะ จากตอนที่เขาทุ่มค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์นะคะ เป็นสถิติโลกนะคะสำหรับตำแหน่งกองหลังนะคะ ตอนคว้ามาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะคะ ดีลของเขาตอนนี้นะคะ เหลือแค่รายละเอียดนะคะ เอกสารต่างๆนะคะ ส่วนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างนักเตะกับต้นสังกัดใหม่นั้น เขาไม่น่าจะมีปัญหานะคะ หรืออะไรขัดข้องนะคะ ทั้งนี้เวสต์แฮมนะคะ ทีมแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซีซั่นที่แล้วนะคะ แสดงความสนใจแม็กไกวร์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยยื่นข้อเสนอรอบแรกนะคะ ยี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนถูกปฏิเสธไปนะคะ จนกระทั่งดีลได้ค่าตัวตอนนี้นะคะ สามสิบ ล้านปอนด์นะคะ ก็ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือแค่เปิดตัวนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องจี้จุดบอลไว้ด้วยนะคะ